สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมา เลาะทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาขุดครับผม พอหยังก็สิขุดครับมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อขุดครับ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมาหาเลาะขุด น้ำน้ำตรงไฮ่ตรงนาเนี่ยครับ หน้าแล้งก็หากินยากครับช่วงนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาขุดสิเด็กขุดขุดขุดหยังเนี่ย ก็ไปเบิ่งน้ำกันครับผม มากับสมุนเก่าครับยังย่างลุยไล่ไล่น้ำมันนี่แหละโอ้ย ไปครับพี่น้องไปหาขุดกัน ไปลงไปละ ลงไปกันนะ เร็ว ขุดสิเด็กขุดหยังเนี่ยครับพี่น้องมาเนี่ย พี่น้องหาขุดกัน อันนี้หู้ยังเลยพี่น้อง คือเปลี่ยนดีแท้ หู้ยังบ่หูพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวขุดเบิ่งกันครับ เป็นหู้ยังกันเนี่ย สายขุดครับอันนี้ อ้าว หู้ใหญ่แท้ เอาละครับ เจอโตแล้ว โอ้นี่ครับผมปู ปูตัวใหญ่เลยครับ เอา เอาคูยางครับมาเนี่ย <laughs> พ่อหูยังกับสิคุดครับ นี่ครับ ไอ้หนึ่งนั่งอยู่ตรงโพ้นปุ่น บิ๊ก ไอ้ขึ้นนั่งมองดีแต่ว่า หูยังวะพี่น้อง ยังครับขุดเบิ้งก่อน หูยัง ต้องขุดเบิ้งครับ โอ้ปูอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับปูอีกแล้ว ปูตัวใหญ่ตัวพี่น้อง โอ้นี่ตัวปูตัวใหญ่ครับ สายขุดครับพี่น้องขุด เฮ้ย พี่น้องมันคืออยู่ตื่นแท้ นี่ครับผมปูอีกแล้ว เอา โอ้ ก็สิได้ปูแล้วครับพี่น้องเป็นแนวนี้ ครับเดี๋ยวผมเบิ่งหูนี่ ปูไปปนตอนแหละพี่น้อง ครับผม ปูมาอีกแล้ว นี่ครับอันนี้หูหนึ่งครับผม จัดพี่น้อง เฮ้ยเขียด นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเขียดครับผม เขียดโม่เขียดโม่ เอา เอากูยาครับอันนี้ พี่น้องมองนี่คือหูหลายเถอะครับ นี่ครับ หูอย่างเนี้ย ขุดกันลองเบิ่งครับพี่น้อง หูหลายเด้อนี่มองมันอยู่น้ำกันเบิด จุ่มอยู่ครับ หูยัง หันเป็นเขียดครับ นี่มันปูครับพี่น้อง ปูปูปู เอาแล้วครับ นี่ครับผม ของดีในหูครับผม อยู่ใกล้ๆกัน หลายหู เอ้า นี่ครับผม ไม่เกลียว โอ้ อยู่บนลึกเลยครับ อยู่นี่อยู่นี่ นี่ว่ามีครับ พี่น้องนี่หูนี่ นี่บ่ เนี่ยครับ โอ้บ่ลึกเลยครับเนี่ย มาถาฝนบ่เนี่ยครับเนี่ย แต่ไม่แล้วครับ กับอีกหูหนึ่งครับผมพี่น้อง หาปูไปปนแล้วครับพี่น้องมันนี่ กลัวหยาละหลาย ย่านซับครับมันอยู่บ่ลึก เนี่ยเห็นแล้วครับ นี่ครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วครับ เอาหมองมีสองหู ไก่กันได้เบิ้งหูนี่ก่อน หญ้าเขาเอิ้นไว้ กว่าหญ้าร้ายครับพี่น้อง ดีมันบ่ลึก แล้วครับปอดตัวแล้ว พอตัวแล้วพี่น้องไม่ใช่ล่ะ มันเห็น กแขกกแขก นี่ครับผม โอ้โหโอ้ นี่มีหูยังให้ขุดอยู่ครับบ่เลิกน้ำ อยู่ใกล้ๆกันนะครับสองหู พอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับผม มาอีกแล้วครับ โอ้ ง่ายเลยครับมื้อนี้ อ่านี่ครับเด็ดๆมานำยังแหละเอาไหมนี่นี่เห็นบ่ปูเนี่ย นี่ครับผมได้ ได้หลายเติบแล้วครับเนี่ยได้เกียดหมูน้ำ โอ้ เอาไหม ขวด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 นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ขวดเลยขวดเลย ขวดเลย เออ ไง นิดเด็ดหน่อย จะยินเสียงน้ำกินมาน้ำเสียงมา เอาเลยครับพี่น้องหูนึง โอ้ย ขุดได้ปะเนาะบัดที่นี่เพื่อนนี่มากวนละบัดที่นี่ เลิกบ่ละหู ส่วนยังอยู่บนเลิกนะครับ ตัวนี้คือบ่มีวะ ตัวนี้ออกจากหูแล้วครับ บ่มีแล้ว นี่ครับเอาเห็นบ่ครับ หมาผ่านเนี่ยนี่ หมาผ่านเนี่ยนี่เอาไปได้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  เอาไหม เอาเลยเอาเลย เอาเลย นี่นี่นี่ขวดขวด นี่นี่ เอาไหม นี่ครับ อ่าเอาขวดน้ำกัน ขวดใส่กันแล้ว เออ อุ่นครับ เอาผ่านบ่ ขวดขวดกันนะเอาเลยเด็ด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 โอ้ยอย่าเห็นมือกันนี่นี่ เอาเลยอืมขวดเลยเออเออ พูนพูนนะพูนนะ พูนนะพูนนะพูนนะ พูนนะครับมันธรรมดาเลยครับ หมาขวดปู <laughs> เอาได้ เอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยเอาได้เอาได้เอาได้เรา เอาได้แล้วเอาได้นี่ นี่เอาได้ด้วย เอาไปเออ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ เอ้ย พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ เอา พูนครับพูนพูนเป็นขวดเอาได้ เอาได้แล้วเอาได้เอาได้ พูนพูนพูน ธรรมดาเนี่ยนะเอาได้ ขวดมันได้เอาได้ พูนพูน พูน พูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะ พูดนะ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 เพิ่น พี่น้องหูนี่คืองามแต่ว่า เบิ่งกันครับ พอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับผม ปูถาฝนมั้งครับขึ้นจุดตื่นเลย นี่ครับโอ้หูนี่งามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับอยู่น้ำหูแบบนี้ แมนบ่ล่ะน่าจะแมนอยู่นะครับ อยู่เป็นหูตัวนี้ ปูถาฝนก็ค้างพี่น้อง เขาเอิ้นนะครับ มันบ่อยู่ลึกครับผม เห็นแล้วครับ เนี่ยหลายเติบแล้วครับ ครับผม นี่ครับพี่น้องปูเฮา ในหลายอยู่ครับพี่น้อง ก็ได้เป็นสาวสาวกว่าโตอยู่ครับ แล้วเปิดกระตึงสามสิบพุ่นละ <laughs> นี่ครับผมพี่น้องผลงานในหลายอยู่ หลายเติบอยู่ นี่ครับ พ่อแล้วล่ะครับนี่พ่ออยู่พ่อกินแล้วครับนี่ ปูแบบ มีเขียดหมูน้ำตัวหนึ่ง <laughs> เอากูยางครับมันนี่ เนี่ยครับหลักๆเขา พอหูปูเต็มเลยครับ บ่เลิกก็เรียบร้อยเลยแหละครับมันนี่ ครับผมมันนี้หากินแบบบ้านๆมาหาขุดปูครับผม หาขุดปูไปขัวไปปนครับผม มาถือเสียมกับถังมาว่าสิพ่อยังก็เอาครับพอดีพ่อ ปูเป็นหม่องเลยครับ <laughs> หูกับบ่เลิกก็ พอดีเลยครับในการเลยครับได้ เขาเอิ่นได้ขัวได้ปนอยู่ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ก็เดี๋ยวสิมีคลิป มาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับสลับกันไปหนักเบาเนี่ย <laughs> ก็ เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวลงน้องให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับก็ ช่วงนี้ก็ ขึ้นโคก <laughs> หากินน้ำหูครับ ก็สลับกันไปครับหานั่นหานี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก็ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมก็สิมีคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ